สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไปไหนไปกินอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราพาเพื่อนๆมาเติมความหวานที่กูโรตีชาชัก สาขาจังหวัดปราจีนบุรีกันค่ะ บอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีแต่ของหวานนะคะ ยังมีของคาว โจ๊กหม้อเดือด ท็อปปิ้งเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นเมนูของหวานนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ บอกเลยว่าเลือกไม่ถูกจริงๆค่ะ อยากจะสั่งมาลองทุกเมนูเลยค่ะ แต่ละเมนูคือน่าทานมาก ถ้าใครที่มานั่งทานที่ร้านนะคะ ก็จะได้เห็นลีลาการชงชาไกลๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ แค่เห็นลีลาเนี่ยก็อยากชิมแล้วใช่ไหมล่ะคะ เมนูชาชักของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมชากันก่อนเลยค่ะ บอกเลยว่าที่นี่หอมหวานมันแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครที่เป็นสายชาเย็นอยู่แล้วเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ นี่อาหารของเรามาเสิร์ฟครบแล้วค่ะ มีทั้งเมนูของคาวแล้วก็ของหวานนะคะ น่าทานไหมล่ะคะเพื่อนๆ แค่เห็นก็หิวมากๆแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนดึกๆนะคะ รับรองว่าท้องต้องร้องไปพร้อมกับพวกเราแน่เลยค่ะ ถ้าใครมาทานที่ร้านนะคะ ก็จะมีชาร้อนๆเสิร์ฟคู่มาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เมนูเกี๊ยวทอดต้มยำนะคะ นี่ให้หมูสับมาจุกๆแบบนี้เลยค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปนะคะ และที่ต้องลองเลยค่ะ โจ๊กหม้อเดือดนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นซุปต้มยำค่ะ ท็อปปิ้งเป็นทะเลนะคะ รสชาติอร่อยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เสิร์ฟมาร้อนๆในหม้อร้อนเลยนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน ครบจบในร้านเดียวกันเลยค่ะ ถ้ามาเป็นครอบครัวนะคะ ก็สามารถมาทานอร่อยๆได้ทั้งมื้อเลยค่ะ มาต่อกันที่จานนี้ค่ะ โรตีผักโขมอบชีสนะคะ ได้ชีสยืดๆแบบนี้เลยค่ะ ดูสิคะ น่าทานมากๆค่ะ ชีสหอมมากๆนะคะ ถ้าใครที่ชอบทานชีสเนี่ย รับรองว่าเมนูนี้ถูกใจแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่จานสุดท้ายของวันนี้นะคะ เมนูโรตีกรอบทิชชู่คาราเมลค่ะ คาราเมลหอมๆ ราดมาบนวิปครีมแบบนี้นะคะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบทานวิปครีมเนี่ย เมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากมาเติมความหวานแบบพวกเรานะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะ ที่ร้านกูโรตีชาชัก สาขาปราจีนบุรีนะคะ หรือว่าจะสั่งผ่าน LINE MAN หรือว่า Food Panda ก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าไปไหนไปกิน จะพาไปกินของอร่อยที่ไหนกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ